เอ็ม เอส ไอ ปล่อยของครับ Katana GF หกสิบหก เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง การ์ดจอ RTX สามพัน Series ในราคาช่วง สี่หมื่น กลางๆ จะเป็นอย่างไรตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ นี่คือ เกมมิ่งโน้ตบุ๊กตัวล่าสุดจาก เอ็ม เอส ไอ ในซีรีส์ Katana GF หกสิบหก นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็มีการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของสเปคนะฮะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันดีกับ KATANA GF หกสิบหก Series เพราะว่า ADBIG ก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่าง Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง นั่นเองนะครับ โดยบอดี้และการออกแบบก็ยังคงใช้ดีไซน์แบบเดิมนะครับ ที่จะเป็นดีไซน์จากศิลปินชาวญี่ปุ่นนะฮะ ออกแบบมาในแบบเพรียวบางนะครับ เป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในรูปแบบพกพาง่ายนั่นเอง มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แต่สเปคใส่มาอย่าง ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ในรูปแบบ สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread เป็นไฮบริดนะฮะ หก P Core และ แปด E Core นั่นเองช่วยกันประมวลผลแล้วก็ assign คำสั่งผ่านตัว Thread Director ที่ต้องใช้ควบคู่กับ Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัว KATANA GF หกสิบหก ตัวนี้มาพร้อมกับ config ให้เลือก สอง แบบนะต่างกันอย่างเดียวคือตัว แรม ถ้าตัวเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ แปด กิกะไบต์ จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่ถ้าเป็นในตัว สิบหก กิกะไบต์ ก็จะเพิ่มราคามาอีกประมาณ หนึ่งพันสองพัน บาทนะครับ อยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท การ์ดจอครับ เลือกใช้เป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิกะไบต์ ในตัว จี ดี ดี อาร์ หก หกสิบ วัตต์นะฮะ เอส เอส ดี ใส่มาด้านในเป็น PCIe Gen โฟร์ แล้วนะครับหน้าจอครับมาพร้อมกับหน้าจอในขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะ วัดตามแนวทะแยงเป็นหน้าจอแบบด้านด้วย ขอบเขตสีอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ หน้าจอตัวนี้มีขอบเขตสีอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานนะฮะ เอ็น ที เอส ซี นั่นเอง ก็จัดอยู่ในช่วงเลนส์กลางนะครับ ก็เพียงพอต่อการเล่นเกมการใช้งานด้านต่างๆได้นะครับ ด้านบนก็จะมีกล้องเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนคู่นะครับ มีระบบในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ตัดเสียงรบกวนทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ผ่านตัว เอ ไอ นะครับ บนตัวซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Control Center นั่นเองนะครับ น่าสนใจดีทีเดียวนะ ในฝั่งนี้ขอบจอถือว่าบางดีทีเดียวนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ บานพับจะอยู่บริเวณมุมทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับ มีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ในรูปแบบใหม่ คีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดในสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ แป้นค่อนข้างใหญ่กดมันมือนะครับ มี Travel Distance นะฮะ หรือระยะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ กดได้แบบมันๆตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ เลยนะฮะ แต่เสียดายนิดนึงครับ แป้นพิมพ์นะฮะ เป็นไฟสีแดงสีเดียวแบบซิงเกิลนะครับ ก็จะสามารถเปิดปิดได้นะครับ แต่จะปรับสีปรับแสงอะไรไม่ได้มากนักนะครับ พร้อมกันนั้นนะฮะ มีแป้นภาษาไทยนะครับ พร้อมกับปุ่มตัวเลขอยู่บริเวณด้านขวา ซึ่งปุ่มตัวเลขก็จะมีการย่อส่วนลงนะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่เช่นกันกับปุ่มลูกศรที่ก็จะ sizing เล็กลงนะครับแต่ก็ยังผมว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะถนัดอยู่เพราะว่าแยกส่วนมาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ พร้อมกับคีย์ลัดนะครับบริเวณด้านบนปุ่ม F และปุ่มลูกศรที่เป็นในสไตล์ gaming นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เพิ่มลดเสียงนะครับ ปิด touchpad ปิดไมค์เปิดกล้องปิดกล้องเรียกใช้นะครับในฝั่งของตัว scenario ต่างๆได้ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ โดยการกดฟังก์ชันนะฮะแล้วก็กด เอฟ แปด นี่ก็จะเป็นเพิ่มแสงลดแสงได้ สาม ระดับนะครับ เพิ่มแสงหน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่สำคัญมากๆเลย คือปุ่มเร่งรอบพัดลมนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ลูกศรขึ้น เวลาเล่นเกม พัดลมก็จะเร่งขึ้นมาแบบนี้เลย รวมถึงฟังก์ชันและลูกศรลงก็จะมี crosshair เด้งขึ้นมานะครับที่หน้าจอนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเป้าเล็งเนี่ยก็ถือว่าอาจจะขี้โกงนิดนึงนะเวลาใช้พวก sniper อะไรแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะในฝั่งของคีย์ลัดนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในฝั่งของตัว touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มที่พักมือต่างๆ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัว touchpad ก็ผืนใหญ่เอ็นมาทางซ้ายนะครับ ตามสมัยนิยมเนาะ สติ๊กเกอร์เป็น Core ไอ เซเว่น นะครับ การ์ดจอเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวเครื่องนะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ เป็น International Warranty หนึ่ง ปี และประกันในประเทศไทยนะฮะ สอง ปีเต็มนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะ ภาพรวมผมว่ากลิ่นอายนะครับ ก็ยังคงความเป็น เอ็ม เอส ไอ ในซีรีส์ Katana GF หกสิบหก เอาไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับคนที่ชอบโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบบางและเบาน่าชื่นชอบกันนะครับ ดีไซน์ด้านนอกนะฮะแน่นอนครับมาในสไตล์เรียบหรูดูดีนะครับ ฝาหลังของเขาจะมาในสีดำเรียบแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีลวดลายที่เป็น เอ็ม เอส ไอ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับเป็นการเหมือนยิงเลเซอร์นะ แล้วก็จะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ที่เป็นมังกรอยู่ด้านหลังตรงนี้สวยงามนะฮะ แต่งได้เอาสติกเกอร์มาแปะอะไรต่างๆ ได้สะดวกแน่นอนนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านนี้นะฮะนี่แบบนี้สองฝั่งนะครับ เทคโนโลยีที่เขาใช้จะเป็น Cooler Boost ไฟว์ นะครับมี Heat Pipe หก ท่อ มีพัดลมคู่แบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่จำนวน Heat Pipe ครับ แต่ต้องลองไปดูตัวจริงกันว่าการใช้งานเนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ด้านหลังนี่ไม่มีเลยนะครับ จะไว้ในฝั่งของด้านซ้ายมือนะครับ เป็น ยู เอส บี สอง พอร์ตแบบนี้ มีตัวช่องระบายความร้อนและพอร์ตเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาแน่นอนครับด้วยความเป็น จี เอฟ Series นะครับที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนโมเดลเนาะก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่ฝั่งขวา มีตัว ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A Audio Combo และ LAN นะครับ ตรงนี้ส่วนตัวนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยควรไปไว้ข้างหลังหรือข้างซ้าย มันจะไม่ระเกะระกะเวลาเราใช้งานอันนี้สำคัญจริงๆนะฮะ เน้นอยู่ตลอดเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะสามารถเข้าถึงการอัปเกรดได้นะฮะด้วยการขันน็อตแล้วก็แกะฝาหลังได้เลยนะครับ จุดเด่นของโน้ตบุ๊กตัวนี้ จะเห็นเป็นช่องระบายความร้อนที่โอ้โหสวยงามมากเห็น heat pipe ข้างในเป็นทองแดงแบบนี้นะฮะ บ่งบอกถึงการระบายความร้อนได้เลยนะฮะว่าเขาจัดเต็มมาแน่นอนในฝั่งนี้นะครับ รวมถึงตัวเครื่องนะฮะค่อนข้างที่จะบางมากๆ และจุดเด่นหนึ่งเลยที่ gaming โน้ตบุ๊กหลายๆตัวทำไม่ได้นะครับ คือการเปิดหน้าจอในลักษณะราบแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ได้เลยนะฮะ ข้อดีคือเราสามารถเอาไปใช้ในรูปแบบการ present งานนะครับ ให้ในเวลาห้องประชุมต่างๆนะครับ ได้สะดวกมากๆ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ในฝั่งของการทดสอบการเล่นเกมความร้อนต่างๆ รวมถึงการอัปเกรด เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อได้เลยนะครับ ไปไปดูกัน เราไปดูการแกะอัปเกรดกันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก จี เอฟ หกสิบหก นะครับ Katana จี เอฟ หกสิบหก ตัวนี้ แกะบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับ ถ้า ไม่มีความเชี่ยวชาญอยากแกะเองเลยเพราะผมก็เกือบทำพังเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าตัวล็อกมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วตัวมันเป็นแบบบางเบาด้วย ก็จะมีบางมุมบางจุดนะครับ ที่ต้องระมัดระวังกันให้ผู้ชำนาญการทำดีกว่านะฮะ พอเข้ามาด้านในของตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเจอกับแบตเตอรี่ขนาด สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัว เอส เอส ดี นะครับ เป็นไมครอนนะครับ ตรงนี้นะครับ PCIe Gen โฟร์ พัดลมระบายความร้อน สอง ตัว heat pipe นะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เส้นตรงนี้ มีในฝั่งของตัว Wi-Fi หก นะครับ พัดลมจะเป็นคล้ายๆลักษณะตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ การอัปเกรดเท่าที่ดูด้วยสายตาแล้ว ใส่แรมเพิ่มได้ไหม ก็จะมีมาให้อยู่แล้ว สอง แถวนะครับ อันนี้ก็เต็มข้อของเขาแล้ว หรืออยากจะใส่เป็น สามสิบสองกิกะไบต์ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ส่วน เอส เอส ดี เท่าที่ดูด้วยสายตานะตอนนี้ น่าจะไม่มีช่องให้อัปเกรดเพิ่มแล้วนะครับ รวมถึงฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีช่องฮาร์ดดิสก์มาให้ น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ จริงๆผมว่าเนี่ยทำแบตเตอรี่เนี่ยเลยมาถึงตรงนี้ก็ได้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้เหมือนเสียเปล่าไปนิดนึงนะฮะ ในเรื่องของการอัปเกรดก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แกะเครื่องก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการอัปเกรดของเจ้าเครื่อง จี เอฟ หกสิบหก ตัวนี้ครับ
I know one thing. Wherever we go,
ได้เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า จี เอฟ หกสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นการพกพาเน้นบางและเน้นเบาด้วยนะครับ แน่นอนการเน้นในฝั่งของ ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ เจ็ด ใส่เข้ามาเป็น หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับทำประสิทธิภาพได้ดีมากๆในแง่ของ ซี พี ยู นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมที่เน้น ซี พี ยู หรือการใช้งานที่เน้น ซี พี ยู ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวแรมนะครับใส่มาให้เป็น แรม สิบหก กิกะไบต์ เพียงพอต่อการใช้งานแบบเหลือๆเลย การ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับก็จะมีเรื่อง Ray Tracing เรื่องการสตรีมได้นะครับไม่ว่าจะใช้สตรีมผ่าน ซี พี ยู หรือใช้ผ่านตัวการ์ดจอเองนะครับทำได้ทั้งคู่เลย แน่นอนว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เพียงพอกับการเล่นเกมในรูปแบบ Full HD หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ บนหน้าจอตัวนี้ได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการอัปเกรดเองก็เป็นมาตรฐานของ เอ็ม เอส ไอ ก็ทำได้ดีทีเดียว ถ้าเพื่อนๆมองหาในเรื่องของโน้ตบุ๊กบางและเบานะครับ แต่สเปคถือว่า perfect นะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เน้นในฝั่งของ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ แล้วก็เล่นเกมในการปรับระดับ High ได้ตอบโจทย์เลย แต่ถ้าคุณเน้นในเรื่องของ performance ในแง่ของ cooling นะครับ ผมมองว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่าตัวการระบายความร้อนด้วย body ที่มันมีขนาดที่บางนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการระบายความร้อน ถ้าเพื่อนๆกังวลนะ ได้เห็นอุณหภูมิ ซี พี ยู กันไปก็แน่นอนต้องมองหาตัวที่หนาขึ้นมา หรือว่ามีในเรื่องของการระบายความร้อนที่ทำได้ดีมากขึ้น ซึ่ง เอ็ม เอส ไอ เขาก็จะมีอีกหลากหลายซีรีส์อย่างพวก จี อี ซีรีส์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันก็แล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้เหมาะสมกับเราหรือเปล่า หรือจะขยับไปตัวที่ มีการระบายความร้อนที่ดีขึ้น หรือบางทีอยากจะได้ ซี พี ยู แค่ ไอ ห้า เขาก็มีโมเดลให้เลือกหลากหลายเลยนะครับสำหรับ เอ็ม เอส ไอ เนาะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Katana GF หกสิบหก ตัวนี้นะครับในราคา สี่หมื่น กลางๆ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าและน่าสนใจทีเดียวในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แบบใกล้ๆกลางปีแบบนี้นะครับ Gen สิบสอง ด้วยไฮบริดด้วยแรงมากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Katana ตัวนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ